ตอนนี้เราก็อยู่มา <coughs> อยู่นะฮะ ตลาดสดนะเมือง สิงห์บุรีนะฮะแล้วก็มี ทีมงานนะ
หน้าหน่อยเร็วถ่ายรูป
ปลาเหรอ
ตัวไหนครับ
โล
เอาตัวใหญ่สุดเลยครับ
เฮ้ย ดูดูตัวนั้นอ่ะดูตัวนั้นให้หนูหน่อยเออตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
มีการซื้อปลากัน
ตัวเดียวเหรอสองตัวเลยเหรอ
มีการ ซื้อปลานิลนะฮะนี่เป็นอาหารมื้อเช้าของเรานะฮะ ที่ เรา จะมาทำกินกันนะ ซื้อปลาทับทิมกันนะที่ ตลาดนะกลาง เมืองสิงห์บุรีนะ ตอนนี้นะ มีการหลงทางนิดหน่อยนะ มีการซื้อพริกแกงนะฮะตอนนี้ตีสามนะมาซื้อพริกแกงกันนะตีสาม
นอนแล้วไม่ไม่ลุงนอนหรือยัง
เขานอนตั้งแต่ทุ่มนึงแล้ว
ยังไม่นอนเลยใช่ไหม
ผมยังไม่นอนผมเมาค้างอยู่
ลุงนี่ เตรียมเตรียมรับ ตอนเช้าเนาะ คนเราทำมาหากินเนาะไม่ธรรมดาเหมือนนะ โอ้ยกระเทียมไม่
นี่เวลาประมาณตีสามนะฮะเรายังมาเดินอวดโฉมกันอยู่นะ <laughs> ซึ่งสิบปีที่แล้วนะผมรู้สึกว่านะผม มาเดินแถวนี้แหละ ตอนนี้นะครับผม ก็มาเดินสำรวจ ตลาด นะเมืองสิงห์บุรีนะครับ ก็เมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วนะครับผมก็ เคยมา <laughs> เดินเยี่ยมชม หรือว่ามาพัดหลงอยู่แถวนี้อยู่นะ ประมาณสิบปีที่แล้วนะ ตลาดกลางสิงห์บุรี รู้สึกว่าเหมือน เคยมานะ ว่าน่าจะเคยมานะสิบปีที่แล้วเมื่อปีสี่หกแล้วผมเคยมา
ทราบราคา
เดินที่นี่อยู่ รู้สึกคุ้นๆนิดหน่อย
ขนมค่ะ
มันคุ้มใช่ไหมครับ
มันอุ่นขึ้นใช่ไหม
ตอนนี้ ก็มีพี่นะนำทางมานะ รู้สึกว่าพี่ใหญ่เรานะเริ่มจะให้ความสนใจกับหัวหมูเป็นพิเศษแล้วนะ พี่ใหญ่เรา เริ่มจะมีการต่อรองราคา หัวหมูนะ
เอาที่เป็นหัวสามร้อยมีไหม เอาเล็กสุดเลยดีกว่า
แล้วแล้วลูกพี่เราก็ตัดสินใจนะเอา <laughs> หัวหมูไปหนึ่งหัวนะ
ไม่มีไง